สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ VogueVisit ค่ะ จะพามาอัปเดตเทรนด์ของซัมเมอร์ที่ centralwOrld กัน วันนี้แอบชวนสาวสวย fashionista อีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องพราว-อรณิชาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพราว ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Dark นะคะ พราวเคยรู้จักร้านนี้อยู่แล้วไหม
พอรู้จักร้านนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่เคยมาที่สาขานี้เลย
บางทีเรารู้สึกว่าเวลาเราเดินเข้ามาช้อปปิ้งเนาะเราก็อยากที่จะดื่มน้ำหรือหาขนมกินนั่งคุยกับเพื่อน
ค่ะ
ซึ่งร้านนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ อย่างที่เราบอกกันว่าเราจะมาเริ่มอัปเดตแฟชั่นที่เป็น Spring Summer ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเครื่องดื่มเราก็ต้องเรียกความสดชื่นนิดนึงอย่างอันนี้เป็นชากระเจี๊ยบค่ะผสมกับน้ำส้ม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของพราวนี่แบบการแสดงมาก
ของเรา ใช่อันนี้คือเป็นดาวโกน่าเป็นเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยเป็นสายไหมนะคะแล้วก็ข้างล่างก็คือเป็นช็อตกาแฟแล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงด้วย
<laughs> ค่ะ ว้าวอย่างพวกนี้ก็จะเป็น
สดชื่นมากพร้อมค่ะ
small bites ของเขาค่ะ ที่ถือว่าเป็นเมนูที่โดดเด่นมากๆของร้านนะคะ
ค่ะ อือหือ
และนี่ก็คือร้าน H&M Home นะคะ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านแรกในประเทศไทยเลย ตอนเปิดเนี่ยคนเยอะมากๆ ร้านนี้นะคะ นอกจากจะคุณภาพดีแล้วนะราคาก็ยังจับต้องได้ด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญสมมติเราชอบแต่งบ้านใช่ไหมเราก็สามารถที่จะมาอัปเดตเทรนด์ร้านนี้ได้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าพวก display ต่างๆ ที่พราวเห็นในตรงนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเลย แล้วแต่เทรนด์ในช่วงนั้นๆว่าการแต่งบ้านช่วงนั้นเป็นยังไงเนี่ยอย่าง
น่ารักมาก
Product พวกนี้ก็ถือว่าเป็น Product ขายดีของเขาเลย
ค่ะ
แจกันปลอกหมอน แล้วก็พวกเชิงเทียนอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีร้านดอกไม้ด้วย
ค่ะ ด้านนู้นใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูกัน
เพราะว่าน้องพราวชอบจัดดอกไม้ใช่ไหม
ชอบมากค่ะชอบจัดดอกไม้แล้วก็แบบชอบหาซื้อแจกันใช่บางทีถ้าไม่มีดอกไม้คือแจกันวางอย่างเดียวก็คือสวยแล้ว
โอ้ ก็สวยแล้วใช่
นี
นี่ก็คือร้านด่อกไม้
โอ้โหความพิเศษในร้านดอกไม้ของ H&M Home นะคะก็คือถ้าเราซื้อดอกไม้ใช่ป่ะเขาก็จะห่อให้เลยเป็นห่อแบบเป็น
อือฮึ อย่างนี้
ใช่เป็นห่อป้าย H&M Home เลยน่ารักมากเห็นคนถือเยอะเลยอะ
นี่ ใช่
ถือแล้วก็ถ่ายรูปลง IG เยอะเลย
ใครที่อยากแบบหาของขวัญหรือว่าแบบหาดอกไม้ไปจัดบ้าน หรือว่าจริงๆให้เป็นของขวัญในโอกาสพิเศษก็มาที่ร้าน
ค่ะ ก็ได้
H&M Home ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะได้แล้วได้เลยเริ่มเลย
ได้แล้ว เริ่มเลย แล้วจริงๆร้านนี้นะคะเขาก็มีบริการจัดส่งด้วยสมมุติพราวช้อปปิ้งของเยอะๆก็สามารถที่จะให้เขาส่งถึงที่บ้านได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ service นี้พี่บุ๊กชอบมาก
อืม
มันเหมือนเป็น customize service อะจ้ะเช่นแบบสมมุติเราซื้อปลอกหมอน
ค่ะ
เราอยากแบบปักชื่อตัวเองเขาก็จะมีบริการปักชื่อต่างๆให้ด้วยค่ะ เป็นของขวัญอะไรเงี้ยก็ได้ด้วย
น่ารักมากค่ะ
ใช่ พอมาพูดถึงเรื่องซัมเมอร์นะคะ อย่างที่บอกพราวว่าจะพามาอัปเดตเทรนด์ซัมเมอร์นี้
ค่ะ
เราก็จะมาเริ่มที่ร้านนี้กันก่อนเลยค่ะ ก็คือ Marc Jacobs แบรนด์นี้นะคะ เป็นแฟชั่นแบรนด์สัญชาติอเมริกัน
ค่ะ
ซึ่งในร้านนี้ความพิเศษของเขาก็คือมีทั้ง ready to wear แล้วก็ accessory ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าเครื่องประดับครบในร้านเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ใช่ค่ะไปค่ะ อีกหนึ่ง identity นะคะที่เราเห็นได้ชัดมากเนี่ยก็คือนี่เลยค่ะ เป็นลาย The Monogram นะคะ ก็คือเป็นลายแบรนด์ Marc Jacobs
ใช
ก็คือไป adapt อยู่หลายอย่างเลยค่ะนี่มีหมวก
่ อ๋อ
มีที่คาดผมนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า
ค่ะ
ready to wear ทุกชิ้น
อ่าฮะ
ก็คือเป็น Marc Jacobs หมดเลย
monogram เขาอะอย่างบางแบรนด์เนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบเหมือนอักษรย่อเนาะ
ชื่อย่อใช่
แต่อันนี้เขามาทั้งแบบทุกตัวในชื่อเลยก็คือ Marc Jacobs เลยนะคะ
ใช่เต็มชื่อเลยค่ะนี่น่ารักมาก
อ๋อ นี่จิวเวลรี่ก็มี
ใช่ นี่ก็เป็นชื่อแบรนด์ไปเลย
นี่ เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋ากันสักหน่อย
นี่อันนี้รุ่นฮิตจริงๆค่ะ
ฮิตจริงๆ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Snapshot ค่ะนี่
ค่ะ เป็นเหมือนรุ่นที่แบบทุกคนต้องมีติดตัวคนละหนึ่งนะ
ใช่ไซส์อะชอบไซส์เขาอะเพราะว่าไซส์มันเหมือนแบบกำลังดีแล้วก็กระทัดรัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ นะคะ นอกจากรุ่น Snapshot รุ่นนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีรุ่นอีกหนึ่งรุ่น The Tote Bag ค่ะ ชื่อรุ่นก็จะอยู่บนกระเป๋าอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งจริงรุ่นนี้เนี่ยมี material หลากหลายมากเลยนะ อย่างใบนี้เป็นหนังใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็จะมีที่ออกมาเป็นแบบเป็นหลากหลายไซส์ด้วย
แทนใช่ นี่อย่างนี้ไซส์เล็กลงมาหน่อย
นี่ไง
อันนี้
ใช่ คนทำงานก็สามารถใช้ได้ รุ่นนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ The Bucket ค่ะ
โอ้โห
มี material หลากหลายเช่นกัน แล้วก็มีหลากหลายไซส์นะคะ แต่อย่างไซส์ที่เป็นคลาสสิกเขาจะเป็นไซส์นี้
ค่ะ
แล้วก็จะมีไซส์ที่เป็นไซส์มินิ
อืม มาหนูช่วยถืออันนี้
นี่อันนี้เป็นพราวนะ
นี่จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วรุ่นสุดท้ายนะคะ ที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น iconic ก็คือรุ่นนี้ค่ะ
นี่
The J Mark
ค่ะ
รุ่นนี้ค่ะ
รุ่นนี้คือ
อันนี้ก็เรียบโก้เนาะ
เรียบโก้ proper เลย
เรียบโก้ proper และนี่ก็คือกระเป๋าทั้ง 4 รุ่นของ Marc Jacobs นะคะ ที่ Vogue อยากจะบอกว่าควรจะต้องมีค่ะ มาต่อกันที่ร้านถัดมาเลยนะคะร้านนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ดังค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือ Diesel นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งร้านนี้ถือว่าเป็นร้านล่าสุดของแบรนด์เลยที่เปิดในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ ซึ่งช็อปนี้นะคะมีของให้ช็อปเยอะมากค่ะ
ใช
มีทั้ง
่
men's wear นะคะ แล้วก็ women's wear นะคะ แล้วก็มี accessory ให้เลือกเยอะมากค่ะพี่ปุ๊กใช
ถูกต้องอย่างกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ
่
ที่ชื่อว่า DR Bag อย่างตอนนี้นี่ที่ร้านเนี่ยจะเหลือแค่ไซส์จิ๋วแล้วนะคะ เพราะว่าไซส์ใหญ่กว่านี้
ค่ะ
sold out
โอ้โห
ซึ่งความโดดเด่นของรุ่นนี้ก็คือการนำโลโก้ของดีเซลเนี่ยค่ะมาใช้อยู่บนกระเป๋า
ค่ะ
นอกจากกระเป๋ารุ่นนี้แล้วนะคะ อันนี้เขาก็เรียกว่า Double D
ค่ะ
Tank Top ค่ะ ก็คือจะมีแบบตัวโลโก้นี้ที่เป็นแบบเป็นเหล็กจริงๆเลยนะคะนี่
อืม
ตกแต่งอยู่บนเสื้อค่ะ
เขาเห็นอันเนี้ยแบบฮิตมากแบบว่าใส่คนใส่เยอะมากแล้วก็แบบศิลปินเกาหลีก็คือใส่เยอะมากเลยนะพี่ปุ๊ก
มาก จริง มาต่อมาที่กระเป๋าค่ะ อีกรุ่นหนึ่งที่ฮิตมากๆเหมือนกันก็คือรุ่นนี้
ค่ะ น่ารักมาก
น้องพราวเห็นแล้วนึกถึงอะไร
เป็นเกมอย่างงี้ไหมคะ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
จอยเกม <laughs> แอบได้ยินมา
เก่งถูกต้อง รุ่นนี้ค่ะ ชื่อรุ่นว่า Play Shoulder ก็คือ
ค่ะ
shape ของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ เขาได้ inspiration มาจากจอยเกมนั่นเอง
จริง
ส่วนรุ่นถัดมานี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นจาก
อันนี้สวยจังค่ะ
เออ อันนี้น่ารักจัง อันนี้พี่ปุ๊กมองว่าเขานำแบบ identity ของแบบตัวดีเซลเองมาใช้เพราะว่า
ค่ะ
material ที่ใช้ก็จะเป็นผ้าเดนิมนะคะอย่างรุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
ชื่อว่ารุ่น Divina C ค่ะ เนี่ยเห็นคริสตัลที่ประดับอยู่ตรงนี้ก็เป็นของ
อืม ค่ะ
Swarovski แท้ๆเล้ย
โอ
น่ารัก เอาละค่ะ เราก็อัปเดตเทรนด์แฟชั่นกันไปแล้วเนาะ ตอนนี้มาอัปเดตเทรนด์
ค่ะ
beauty กันบ้างค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
ได้เลยค่ะ
Sephora นะคะ ซึ่ง Sephora เนี่ยจริงๆ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น beauty store ที่รวบรวมเป็น
ค่ะ
multi label brand รวมมาไว้ที่ร้านนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาโฟกัสกันที่แบรนด์ของ Sephora เองชื่อว่า Sephora Collection ค่ะ มี Product ที่น่าสนใจมากมาย เดี๋ยวยังไงเข้าไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ
อย่างช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือเรื่องของการ prep ผิวค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น hydrating serum ของเขานะคะ ซึ่งเจ้าตัว hydrating serum ตัวนี้ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแหละเพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วช่วงหน้าร้อนผิวเรามันจะแบบมันจะแห้งง่าย
ใช
เพราะว่ามันโด่ นแดด แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกใหม่ก็จะเป็นนี่สำหรับให้ความชุ่มชื้นเหมือนกัน
นี่
แต่ว่าเป็น overnight hydrating mask ค่ะ
ตัว Hydrating Serum เนี่ยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะส่วนตัวนี้นะคะที่เป็น
อือหือ
Overnight Hydrating Mask เนี่ยสามารถใช้ตอนกลางคืนได้
อื ม ค่ะ
ก็คือเป็น Overnight Mask ไปเลย
แล้วก็อีกหนึ่ง item สำคัญเลยนะคะสำหรับช่วงซัมเมอร์ก็คือ sunscreen นั่นเองหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ
ใช่
sunscreen เนี่ยเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ อย่างตัวนี้จะเป็นตัวโปรดของปุ๊กค่ะ เป็นของ Ultraviolet ค่ะ ส่วนตัวเป็นคนผิวแห้ง ก็เลยจะชอบตัวนี้เพราะว่าเขาจะให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็มันจะได้ texture ที่เป็นแบบ dewy ด้วย
ส่วนของพราวนะคะ เป็นของ Supergoop ค่ะ เขามีหลาย texture มาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือ Unseen Sunscreen ก็คือจะเป็นตัวที่ไม่มีสี เหมาะกับทุกสภาพผิว ทุกสภาพสีผิวดีหมด
อย่าลืมทา sunscreen กันนะคะ แล้วในส่วนของ Sephora Collection นะคะ นอกจาก skin care แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีพวก face mask eye mask ยิ่งช่วงหน้าร้อนนะ
ค่ะ เนาะ
ต้องมาสก์หนัก ๆ เลยเวลาออกแดด และนอกจากพวกเหล่ามาสก์เหล่านี้นะคะ ก็ยังมีพวกสกินแคร์ต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น body oil shower gel body lotion ก็คือเรียกว่าครบการดูแลตัวเองเลย
ก็มาถึงเวลาของ
ใช่
makeup บ้างค่ะ Sephora Collection นะคะ มี makeup ให้เราเลือกเยอะมาก เราสามารถ match ได้หลายลุคเลยค่ะ
มากๆ
ได้ตั้งแต่ everyday look จนถึง glam look เลยค่ะพี่ปุ๊ก
ถูกต้อง ซึ่ง part แรกที่เราจะมาไฮไลท์กันนะคะ
ค่ะ
ก็คือในส่วนของตาค่ะ อย่างนี้เป็น Color Shifter Eye Palette
อืม
ซึ่งในหนึ่งตลับเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาจะมี 5 สีที่เป็น Eye Shadow
ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบเนื้อ matte นะ แล้วก็จะมี
ค่ะ
topper เนี่ยที่เป็นไฮไลท์เนี่ยทำให้ตาเนี่ยแบบเหมือนเสริมความ
ค่ะ
glitter เข้าไปในตาได้ด้วย
ค่ะ
ก็คือสมมติกลางวันเราอยากจะแบบเป็น matte matte พอกลางคืนเราก็
ค่ะ
topper ตัว glitter นี่เข้าไปเล่นได้สนุกเลย และนอกจากตัว eye palette นี้นะคะก็ยังมี
ค่ะ
eyeliner ตัวนี้เป็น waterproof liner ค่ะ เป็น retractable waterproof liner
อืม
ก็คือหมายถึงว่าติดทนนาน 12 ชั่วโมง
โอ้โห มันน่าจะเหมาะกับซัมเมอร์เพราะว่าซัมเมอร์เราจะเจอเหงื่ออะไรแล้วแต่
แต่ มาก ใช
อันนี้คืออยู่นาน
่
12 ชั่วโมงเลย
แล้วสีสวยมาก แล้วแก้มนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่แก้มเลย
อ่ะ มาดูที่แก้มค่ะ นี่ค่ะ Colorful Blush นะคะ
อ่า
นี่ก็คือ มีสีให้เลือกเยอะมากค่ะ แล้วสีชัดเกลี่ยง่าย แล้วก็ติดทนนานด้วยก็คือเป็นเหมือนแบบ
อืม โอ้
ปัดแล้วจะดูสุขภาพดีสดใสนี่ แล้วก็เพิ่มความ
อืม
glow เพิ่มความซัมเมอร์มากไปกว่านั้นค่ะ ด้วยนี่ค่ะ
นี
ตัว Cover Luminizer นี่
่ โห
อันนี้ก็คือเติมทับแก้มเข้าไปเลยค่ะทำให้แบบว่าหน้าเรายิ่ง glow มากขึ้น ท้าแดดมากขึ้นค่ะพี่ปุ๊ก
และในส่วนของลิปนะคะสำหรับการ complete look summer เนี่ยปุ๊กบอกว่าลิปนี่มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบฉ่ำวาวอะดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ของ
ใช่
Sephora Collection เนี่ยแบบดีมากๆ ก็คือตัว Better Balm
ค่ะ น่าใช้มาก
อันเนี้ย เป็นแบบเนื้อ gloss ที่แบบมีความเป็น oil แล้วก็บำรุงริมฝีปากทำให้ปากเราเนี่ยดูอวบอิ่ม
อืม
ดูเป็นธรรมชาตินะ
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติเมื่อกี้เราเล่นกับตาไปแล้ว แก้มเราก็ฉ่ำแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ปากเราก็อาจจะให้soft ลง แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ค่ะ ซัมเมอร์นี้นะคะ เรื่องความงามก็คือจบที่ Sephora เลยค่ะ
จริงค่ะ เพราะว่าเรามีทั้งส่วนของการ prep ผิว skin care body care รวมไปถึง
ค่ะ
makeup ที่มีให้เลือกมากมายนะคะ
หนุ่มๆสาวๆนะคะ มาลองเล่นกันได้ที่นี่เลยค่ะ
แล้วว่าด้วยเรื่องแฟชั่นหน้าร้อนนะคะ อีกหนึ่งไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยน้องพราวก็คือ
ค่ะ แว่นตาค่ะ
ถูกต้องค่ะ คือร้าน Victory นะคะ ซึ่งความพิเศษของร้านนี้นะคะ ก็คือเขามี rare item เยอะมาก limited edition ต่างๆ รวมไปถึง collection จาก Runway แล้วก็ Haute Couture ด้วยนะคะ
อื ม
สินค้าแบบหายากสุดๆ แต่ว่าหาได้ที่ร้าน Victory ค่ะ อย่างชิ้นนี้จะพราวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของ
ค่ะ
Givenchy ซึ่งเป็นแบบ runway piece เลยนะ
อือหือ
อีกอันหนึงก็อันนี้ก็ special มาก ๆ เหมือนกันเป็นของ Balenciaga ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Special Edition เลย ก็คือมีจำนวนจำกัด
ค่ะ
แล้วก็จะถูกประดับด้วย Swarovski Crystal เนี่ยเต็ม ๆ เลยนะคะ
มาดูนี้บ้างค่ะอันนี้เป็น Dolce นะคะ Dolce Gabbana เป็น
ค่ะ
Runway Piece
อ่า
ก็คือเป็น Runway Collection เลย ส่วนอันนี้นะคะ ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็น
อือหือ
Limited มีแค่ 250 ชิ้นทั่วโลกเท่านั้น
โห
และในประเทศไทยนะคะ มีแค่ 25 ชิ้นเท่านั้นค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น handcraft เหมือนกัน ตัวแว่นเนี่ยนะคะ ประดับด้วย Swarovski ทั้งหมดเลย
อันนี้ก็ day to night เช่นกันนะคะเหมาะสำหรับแบบ
ใช่ค่ะ
summer party และนอกจาก 4 ชิ้นที่เราได้เห็นกันไปเมื่อตะกี้นะคะ ยังมีอีก 1 ชิ้นพิเศษเช่นกันค่ะอันนี้เป็นของ Celine ตัวนี้พิเศษเป็น
ค่ะ
limited เลยเพราะว่าขายพร้อมกับตัวสายห้อยคอที่เป็นลายเสือนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เรียกว่ามาพร้อมกับ accessory แบบครบชุดเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราไปอัปเดตแฟชั่นทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าที่แบบเหมาะกับหน้าร้อนแล้วก็ต้องนึกถึง Birkenstock นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือคอลเลกชันของ Birkenstock นะคะ ที่เหมาะมาก ๆสำหรับหน้าร้อนนี้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยค่ะ ว่ามันคือคอลเลกชันที่ชื่อว่า Professional Collection ซึ่งจริง ๆ เนี่ยเขาออกแบบรองเท้ารุ่นนี้มาเพื่อที่จะ protect คนที่ทำอาชีพต่างๆ ที่อาจจะต้องแบบป้องกันการเลอะหรือว่าป้องกันของมีคม
ค่ะ อืม
ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Super Birki PU ค่ะ
ที่พาวชอบสุดค่ะคือแก๊งนี้ค่ะเป็นรุ่นอาริโซนาค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นตัว
อืม
PU ก็คือ
ดูเบามาก
เบามากเบามากๆ คือใส่เดินเล่นใส่เดินเที่ยวทะเลก็ได้เลย
ใช่
คือลุยน้ำได้เลยค่ะ
แล้วก็ด้านหน้าด้วยค่ะน้องพราว
อันนี้ด้านหน้านะคะก็เป็นรุ่นบาบาโดส อันนี้ก็คือสดใส
อ่า
summer ที่สุด
โฮ summer มาก
ก็คือเป็น PU เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักเบานะคะ
อ่าฮะ ที่สำคัญไม่เปียกด้วยเนาะเหมาะสำหรับแบบไปเดินชายหาด
ใช่ ใช่ค่ะ ดูแห้งเร็วอย่างนี้
โหยังไงนะคะ ใครที่กำลังมีplan สำหรับซัมเมอร์นะคะ รองเท้าที่ร้าน Birkenstock เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ยังไงแวะมาดูกันได้ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ centralwOrld เลยค่ะ ก็คือร้าน Adidas Shop นี้นะคะ เป็นร้านที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ รวมสินค้าครบทุกไลน์เลย ไม่ว่าจะเป็น line sport หรือว่าจะ line original ค่ะ
ซึ่งจริง service ที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็ดีมาก ๆ ของร้านนี้ก็คือการที่เขามี expert เนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นคนที่แบบมีความรู้ทางด้านต่างๆเนี่ยสามารถใช
คอยช่วยเหลือเรา
่ และนี่ก็คือ BKK Maker Lab นะคะ ที่เราสามารถที่จะออกแบบของที่แบบ unique สำหรับตัวเราเองได้เช่นถ้าสมมุติเราซื้อเสื้อ
ใช่ รีดสกรีน
T-shirt ตัวนี้เราก็สามารถที่จะมาสั่งลายแล้วก็รีด
ใช่ นอกจากสกรีนเนี่ย ก็จะสามารถมีปักได้ด้วย อันนี้ก็คือสปอร์ตด้วย ปาร์ตี้ต่อได้ด้วย
น่ารักมากอ่ะ อันนี้เขาเป็น Stan Smith Collection ค่ะชอบ
นะคะ พี่ปุ๊กสามารถตัวนี้
<laughs>
พี่ปุ๊กอย่างนี้ก็ได้ เอามา match กับ
เอ อ
กระโปรงยาว
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซนของรองเท้าที่ถือว่าเป็น original เลยเนาะก็คือ Adidas Original อย่างเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
Stan Smith ตั้งแต่ปี 1980 นะพราว
ใช่ คือทุกอย่างคือคลาสสิก
ก่อนพี่ปุ๊กเกิดอีก
จริงเหรอ สีหลาย ๆ อย่างก็สามารถ match กับซัมเมอร์ได้เพราะบางทีช่วง่ซัมเมอร์เราอยากแต่งตัวแบบน้อย
ใช อืม
ๆ เบา ๆ ขาสั้นเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นนี่นะคะ แก๊งซูเปอร์สตาร์ก็คือแบบว่า
ซูเปอร์สตาร์ ก็คือยุค 70 เลยนะคะซูเปอร์สตาร์และโซนตรงนี้นะคะ
70
เขาก็เรียกว่าเป็นโซนที่ใช้ในการจัดแสดงคอลเลกชันที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แต่ละซีซั่นค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาได้inspiration มาจากกีฬาฟุตบอลค่ะ ถ้ามองเราก็จะรู้สึกนะว่ามันแบบเห็นแล้วมันนึกถึงกีฬาฟุตบอลลาย
ใช่ ใช่ค่ะ
stripe ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Adidas เนี่ยมาผสมลงในแต่ละชิ้น วัสดุที่นำมาใช้ทั้งหมดเนี่ยเป็นรีไซเคิล100%นี่รองเท้ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะว่าวัตถุดิบก็เป็นรีไซเคิลเช่นกันนะคะ
ค่ะ รีไซเคิล
ชื่อว่ารุ่น Evelyn ค่ะ
มาถึงโซนนี้นะคะ เป็นโซนที่เรารู้สึกว่าตื่นเต้นกับโซนนี้มากๆ
อืมใช่
ก็คือโซน running lab ค่ะก็คือโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เราเอารองเท้าสามารถมาทดลองได้เลยว่ารองเท้าเนี้ยเหมาะกับการวิ่งการเดินเหมาะกับสรีระของเราไหม
อ๋อ
ก็ลองหลายๆรองเท้า
ว่าเหมือนเขาจะแบบเหมือนวิเคราะห์ร่างกายของเราว่าเราก้าวแบบไหน
ใช่
การเราลงน้ำหนักเท้ายังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปวิ่งบนลู่วิ่งจริง
น่าจะอันนี้ใช่ แล้วก็จะ expert ก็จะมาดูแลให้เราว่าเราเหมาะกับอะไรที่สุดน่ามาลองเล่นกันนะคะ
ต้อง ค่ะ เรียกว่า Adidas Shop นี้นะคะ
ค่ะ
เดินแล้วจุใจจริง ๆ ค่ะ และถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อย่าลืมแวะมาค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ชั้น 3 centralwOrld นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ Vogue นะคะ กับน้องพราว-โอลีฟเนี่ยก็ได้พาทุกๆคนนะคะ มาอัปเดตเทรนด์ของ Spring Summer นี้กันค่ะ
ก็ happy มาก ขอบคุณมากที่ปุ๊กชวนมาค่ะ เพราะว่าช้อปปิ้งวันนี้นะคะ ได้ครบทุกสไตล์เลย แล้วก็สนุกมากๆค่ะค่ะ
ยังไงใครนะคะ หน้าร้อนนี้ยังไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนไปที่นี่คือ Fashion Destination ของจริงเหมาะสำหรับทุกไลฟ์สไตล์จริง ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะ